สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบผ้านะคะที่มีความนุ่มๆเด้งๆคุณลูกค้าค่ะเลือกซื้อเลือกช็อปผ้ารุ่นนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะผ้าไทยลายดอกพิกุลผ้าไทยลายดอกพิกุลสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ690 บาท ราคาผืนละ690 บาทคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะมีให้เลือกให้ช็อปนะคะ3เฉดสีนะคะสีเหลืองค่ะสีชมพูพาสเทลคุณลูกค้าค่ะต้องบอกชมพูพาสเทลเลยเนาะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าขาสีเทาอมฟ้าสีเทาอมฟ้านะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาผืนละ690 บาทราคาผืนละ690 บาทวันนี้คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อ2ผืนค่ะสั่งซื้อ2ผืนวันนี้คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อ2ผืนวันนี้ 1,380 บาท 1,380 บาทนะคะคุณลูกค้านะคะได้รับของขวัญของฝากนะคะเป็นมาลัยกรผ้าพันคอขาวม้านะคะหรือว่าจะเลือกรับนะคะเป็นกระเป๋าสวยๆนะคะคุณลูกค้าคะกระเป๋าหนัง PU นะคะใบนี้สีขาวไข่มุกนะคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรี1ใบด้วยนะคะคุณลูกค้าเลือกได้เลยเลือกได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะผ้าไทยลายดอกพิกุลผ้าไทยผ้าฝ้ายนะคะมัดหมี่ลายดอกพิกุลนะคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าจะเป็นเฉดสีพอดีสวยเนาะเป็นเฉดสีที่พอดีสวยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเป็นเฉดสีกลางๆคุณลูกค้าขาไม่ใช่แบบว่าเหลืองสว่างนะไม่ใช่เหลืองแป๊ดๆอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสามารถนำไป mix and match นะคะใส่กับเสื้อสีเหลืองสีขาวสีครีมใส่เลยคุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้ารุ่นนี้นะคะไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ผืนละ690 บาทค่ะแต่ถ้าชอบนะผ้าถุงชอบกระโปรงที่นุ่มใส่นะบอกว่าให้นุ่มตัดให้ด้วยให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นุ่มตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะคุณลูกค้าขาจากปกติ 1,490 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆเลยคุณลูกค้าขา 1,290 บาทคุณลูกค้าจะได้มีผ้าถุงมีกระโปรงสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายผ้าไทยลายดอกพิกุลผ้าไทยลายดอกพิกุลผืนนี้คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมใกล้ๆแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมเลยคุณลูกค้าขายินดีค่ะเปิดให้ดูได้ทุกผืนเลยคุณพี่จ๋าคุณพี่อยากดูผ้ารุ่นไหนแบบไหนสามารถโทรเข้ามาแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าขาด้านในเป็นแบบนี้ค่ะด้านในเป็นแบบนี้คุณลูกค้าขาด้านในด้านนอกโอเคนะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาผ้าไม่หดนะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราผ้าที่เราคัดเลือกมาให้คุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปเย็บตรงค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปใส่เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะไปใส่เลยคุณลูกค้าขาเช่นนะคะคุณลูกค้าเคยเห็นนะคะคุณ คุณพ่อคุณแม่เนาะคุณยายนะคะ คุณย่าคุณยายนะคะ ที่ใส่เป็นผ้าถุงอะที่ใส่ผ้าถุงนะคะ ที่ใส่ผ้าถุงอยู่บ้านอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถให้นะคะ ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเย็บตรงให้ฟรีบริการเย็บตรงให้ฟรีด้วยนะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยบริการเย็บตรงให้ฟรี แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าให้อัดผ้ากาวด้วยแล้วเย็บตรงคุณลูกค้าขา1,290 บาทนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าขาเป็นผ้าแบบนี้ แล้วคุณลูกค้าบอกว่าเย็บตรงมาให้หน่อย ยินดีค่ะคุณลูกค้าขา690 บาทเหมือนเดิม 690 บาทเหมือนเดิม และที่สำคัญมากไปกว่านั้น แถมฟรีเหมือนเดิมคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นของแถมก็ยังแถมให้เหมือนเดิม เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณย่าคุณยายถ้าต้องให้ท่านไปเย็บตรงอีก มันก็จะยุ่งยากเสียเวลาดังนั้นค่ะคุณลูกค้าขาบอกทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยเดี๋ยวจัดให้ค่ะคุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้านะตั้งใจซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์สั่งซื้อเลือกช็อปไว้ได้เลยสั่งซื้อเลือกช็อปไว้ได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ผ้าใส่สบายค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกผ้าไม่หดไม่ย่นไม่ย้วยคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากตัดเป็นผ้าถุงอยากตัดเป็นกระโปรงนะถ้ารู้ไซส์นะคะรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงความยาวของผ้าถุงชอบกระโปรงรูปแบบไหนชอบผ้าถุงรูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะอยากตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรง 1,290 บาทวันนี้นุ่มมีกระเป๋าสวยๆแถมให้ด้วยนุ่มมีกระเป๋าสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยคุณลูกค้าคะใช้ดีใช้งานง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะใช้งานได้จริงนะเพราะว่านุ่มก็ใช้อยู่นะคะคุณลูกค้าคะเวลานุ่มออกงานเนาะถือออกงานเวลาใส่ชุดไทยนุ่มก็จะถือกระเป๋ารุ่นนี้แหละค่ะชอบนะก็เลยซื้อมาเผื่อคุณลูกค้าด้วยเลย <laughs> สั่งมานะคะสั่งทำนะคะสั่งซื้อมานะคะเพื่อแบบว่าเนาะใช้เองด้วยแล้วก็นำมาเป็นของขวัญของฝากนะคะของแถมนะคะให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีเหลืองนะจ๊ะผืนนี้สีเหลืองนะมัดหมี่ลายดอกพิกุลค่ะ สวยเนาะมัดหมี่ลายดอกพิกุลนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงสีชมพูคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีชมพูเป็นเฉดสีชมพูเบาๆชมพูพาสเทลคุณลูกค้าคะไม่เคยมีสักทีนะถ้าเป็นแบบว่าเป็นชมพูที่หวานละมุนขนาดนี้ชมพูโอรสแบบเนี้ยคุณลูกค้าขาชมพูโอรสชมพูละมุนมากๆคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกเขาบอกว่าใช้คำนี้ละกันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณพี่จ๋าคุณพี่จะให้ทางร้านของเรานะคะเย็บตรงให้ด้วยบอกแอดมินเลยนะบริการเย็บตรงให้ฟรีจ้าบริการเย็บตรงให้ฟรีจ้ายินดีค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆด้วยนะคะกดติดตามกด Subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยจ้า โอเคสวยไหมเนี่ยค่ะใส่ดีค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายมากๆเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มมากเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มแล้วก็ละมุนมากๆคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความนุ่มชอบสัมผัสนุ่มๆคุณลูกค้าขาและที่สำคัญเป็นลายไทยสวยงามมากๆสวมใส่ทำงานสวมใส่ออกงานสวมใส่ทำงานในวันผ้าไทยสวมใส่ออกงานคุณลูกค้าขางานแต่งได้เลยสีนี้ สีนี้ยังไงงานแต่งก็ได้ใช่ไหมตัดเป็นชุดเดรสเนาะเอาผ้ารุ่นนี้ตัดใช่ไหมคะตัดเป็นชุดเดรสสวยๆได้เลยคุณลูกค้าขา 2,590 บาทเดี๋ยวตัดให้ค่ะ 2,590 บาทค่ะถ้าตัดเป็นชุดเดรสเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องใช้ผ้า2ชิ้นค่ะเพราะว่าต้องใช้ผ้า2ชิ้นค่ะตัดได้ค่ะคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้นะคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำตัดผ้าถุงตัดกระโปรงตัดเสื้อมัดจำเริ่มต้นที่500 บาทแต่ถ้าตัดชุดนะคะตัดชุดเดรสนะคะตัดชุดไทยแบบนี้ราคามัดจำเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะสามารถพูดคุยสอบถามก่อนได้คุณลูกค้าขาชอบนะคะผ้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าเคยซื้อเคยช็อปเนาะของเราเป็นผ้าทอนะคะคุณลูกค้าขาไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะของงานผ้าไทยของเราจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทออยู่ที่ว่าจะเป็นผ้าทอเครื่องหรือว่าทอมือแต่ถ้าราคานี้จะเป็นผ้าทอเครื่องแต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าค่ะมันไม่ใช่ปัญหาเลยว่าทอมือทอเครื่องขอเพียงแค่เราชอบแล้วสัมผัสนะคะสัมผัสที่เราได้คือมันมีความนุ่มความนุ่มทำให้เรารู้สึกสบายใช่ไหมคะความนุ่มทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็สวยงามคุณลูกค้าขาเวลาเราสวมใส่ออกงานมันนุ่มผิวแบบนี้เราตัดเป็นกระโปรง ผ้ารุ่นนี้ตัดเป็นกระโปรงทรงย้วยสวยมากตัดเป็นกระโปรงหางปลาแบบแยกชิ้นก็ได้6ชิ้น8ชิ้นคุณลูกค้าบอกเลยถ้าเป็นกระโปรงทรงย้วยสามารถตัดได้ถึง8ชิ้นแต่ถ้ากระโปรงหางปลาตัดได้อยู่6ชิ้นคุณลูกค้าคะยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจผืนนี้ค่ะสีเทาอมฟ้าผืนนี้สีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกมากๆคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่ลายดอกพิกุลนะมัดหมี่ลายดอกพิกุลคุณพี่จ๋าผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง2ตะกอค่ะลายดอกพิกุลสวยเนื้อนุ่มมากนะคะได้ลองสัมผัสแล้วติดใจแน่นอนคุณลูกค้าคะซื้อใส่ได้เลยสวยมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยอย่าลืมนะ1ผืน690 บาทแถมกระเป๋าใส่โทรศัพท์ให้ฟรีแถมนะคะคุณลูกค้าขามีกระเป๋านะสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบใช่ไหมคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ2ผืนค่ะ 1,380 บาท 1,380 บาทวันนี้คุณลูกค้าจ๋า มารายกรผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรีค่ะ น้องมีมารายกรผ้าพันคอขาวม้าแถมให้ฟรีแล้วก็คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นกระเป๋าหนัง PU สีขาวไข่มุกใบนี้ก็ได้คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะชอบนะคะของขวัญของฝากชิ้นไหนนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆถ้าชอบ3ผืนเหรอ3ผืนเดี๋ยวจัดโปรให้ด้วย3ผืน 1,990 บาท3ผืน 1,990 บาทคุณลูกค้าคะ3ผืนนะ3ผืน 1,990 บาทบอกว่าลายดอกพิกุลเอา3ผืนเลยได้เลยจ้ะพี่ได้เลย 1,990 บาทนะจากปกตินะคะคุณลูกค้าขาจากปกตินะ 2,000 เท่าไหร่ 2,000 นะคะ คุณลูกค้าขา2,070 บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆ คุณลูกค้าขา1,990 บาท ไม่พอคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ แถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะรับ3ผืนเลย สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเทาอมฟ้านะคะ สวยทุกผืนเลยนะคะ แล้วก็บอกเย็บตรงทั้ง3ผืนก็บริการเย็บตรงให้ฟรีนะเย็บตรงให้ฟรีแล้วก็ราคาพิเศษเหมือนเดิม แล้วก็แถมผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้ให้เหมือนเดิมอีกเช่นเคยคุณลูกค้าคะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้านะคะ ให้เราเย็บตรงให้ได้เลยเพราะว่านะคะ ถ้าเขาได้ผ้าไปแล้วใช่ไหมก็สามารถนำไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะจะใช้ไปแมทกับสายรัดซิ่นหรือว่าใส่กับเข็มขัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงกระโปรงขออนุญาตแนะนำนะคะ ให้นำนะคะ ให้นำผ้าผืนนี้รีดให้เรียบก่อนจากนั้นก็อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะเนาะแล้วจะใส่สบายใส่สวยสวยแบบว่าผ้ามันไม่ยับอะทั้งวันเลย ใส่ไปเลยคุณลูกค้าขาใส่สวยทั้งวันเลย ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย นอกจากของขวัญของฝากที่แถมให้แล้วคุณลูกค้าจ๋าจัดส่งฟรีนะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่าจัดส่งไม่มีค่ะ โอเค เก็บเงินปลายทางได้ แต่ถ้าสะดวกโอนบอกด้วยนะ เดี๋ยวมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะคะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ